ตอนนั้นก็ป่วยติดเตียงนะครับ ความดันโลหิตสูง เกาต์ไตเสื่อมในระยะที่ห้า ผมชื่ออุดมคำศรีวาด ผมอายุได้ หกสิบเจ็ด ปีครับ ผมเป็น สามโรคด้วยกันนะครับ คือโรคแรกก็คือความดันโลหิตสูง เกาต์ไตก็เสื่อมในระยะที่ห้า ซึ่งหมอจะต้องฟอกครับ ก่อนเจอธนทรนี่ก็ฟอกเลือดไปได้ระยะหนึ่งแล้วครับ ตอนนั้นก็ป่วยติดเตียงนะครับ ระยะประมาณ สี่ห้า ครั้งที่ฟอกอยู่นะครับ หลังจากนั้นฟอกมาอีกระยะหนึ่งการก็เริ่มดีขึ้น แต่ว่าเราก็ยังไม่ไม่แข็งแรงพอครับ แต่พอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง แต่ยังไม่มากธนทรนี่ก็มาเจอโดยบังเอิญครับ คุณแซมจากฮาวายนะครับ เขารู้ว่าป่วย ซึ่งเขาอยู่ฮาวายเนี่ยเขาก็ได้รับข่าวจากพี่น้องที่บ้านนะครับว่าผมป่วย ทีนี้แนะนำให้กินธนทรแล้วก็ส่งธนทรมาให้กินสองขวดนะครับเริ่มกินตั้งแต่วันที่สิบสิงหาคมครับ กินได้สองวันนะครับ ก็ไปฟอกไต แต่ก่อนที่ยังไม่ได้กินเนี่ยอา อาการมันจะอิดโรยครับไม่มีแรง พอดื่มไปสองวันไปฟอกไต รู้สึกว่ามันสดชื่นครับวันนั้นนะขณะที่อยู่บนเตียงนี่มันสดชื่น พอฟอกเสร็จเราก็ก็ลุกขึ้นยืนได้พักหนึ่งก็เดินออกจากห้องวันนั้น ซึ่งปกติตอนฟอกเนี่ยเราจะมีอาการอิดโรยมาก จะมึนหัวมึนงง หูก็จะอื้อเหมือนกับลมออกหู เวลาเราเดินเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าน้ำเข้าหูเรามันจะเสียงดังพึบพับพึบพับ แต่วันนั้นอาการมันมันผิดไปจากวันก่อนๆ อาการหูอื้อก็ไม่มีอ่อนเพลียก็เหลือน้อยเดียวไม่ค่อยมี ก็วันนั้นออกจากห้องมาก็ตามหาคนที่มาส่งนะ ซึ่งเขาเป็นแม่บ้าน ปกติเขาจะอยู่ชั้นสองของห้องฟอก ผมหาไม่เจอผมก็เออมีคนตะโกนบอกว่าเขาอยู่ข้างบนเขายังไม่ลงมา ความที่ อยากจะลองขึ้นไปดูครับ ก็ลองเดินขึ้นบันไดไป ซึ่งมันเป็นบันไดสองชั้นนะมันมันบนนะครับ ก็เดินขึ้นไปข้างบนไปเจอกลุ่มแม่บ้านที่เขามาส่งคนป่วยครับเขาเขาก็ตกใจเขาบอกว่าเอาขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยคนฟอกไตอย่างเงี้ยนะเราก็รู้สึกว่าเราแข็งแรง <laughs> ก็ก็ลองขึ้นไปดูเผื่อเขาจะจะได้เห็นว่าเราแข็งแรงจริงๆนะก็หลังจากนั้นก็จะมีคนทักว่าไปกินอะไรมาถึงถึงได้แข็งแรงผิดปกติกว่าคนอื่น ซึ่งในในห้องนั้นมีทั้งหมดยี่สิบแปดคนก็คนอื่นเขาก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเดินขย่องขย่งกันหมด แต่ผมกลับเดินแบบตรงเลยครับ เหมือนคนไม่ป่วยนะครับเขาก็งง ทีนี้พอ กลับบ้าน นะชาวบ้านเห็นเขาก็ทักไปกินอะไรมาถึงสุขภาพดีอะไรเงี้ยครับก็ผมก็เพิ่งกินไปหนึ่งขวดนะครับหนึ่งขวดก็เริ่มแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆจนจนปัจจุบันนี้ก็เริ่มกินขวดที่สองนะครับมาพอกินขวดที่สองนี่ก็มีอาการดีขึ้นอีกครับซึ่งก็ไม่คาดเหมือนกันพอกินขวดที่สองนี่ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่ไม่เคยเกิดมันก็เกิดนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยนกเขาไม่เคยขันนะครับก็รู้สึกว่า <laughs> ตอนดึกๆมานอนมันฝันแล้วมันฝันไปเออเราก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมันมันจะใช่ของเราไหมอย่างเงี้ยก็จับดูนะครับโอ้ มันใช่ครับมันใช่ <laughs> เรานึกว่าเราฝันไปจริงๆถ้าสงสัยก็เลยจับดูนะครับเออมันมันก็ใช่ก็คงจะต้องต้องกินไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสุขภาพเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆมีคนมาทักมากขึ้นเรื่อยๆก็อยากจะให้เห็นว่าเราเรากินเนี่ยสุขภาพเราดีเราจะได้บอกต่อคนอื่นๆที่เขาสุขภาพดีหรือว่าเขามีอาการป่วยนะครับก็จะได้แนะนำต่อๆกันไปก็ต้องขอบคุณผู้แนะนำนะครับก็คือคุณแซมฮาวายนะครับแล้วก็แล้วก็คุณพันธ์แล้วที่คอยแนะนำอีกคนหนึ่งครับผมทานธนาธรแล้วดีขึ้นจริงๆครับมันต่างจากแต่ก่อนนะครับ